คิดใหญ่แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น คิดอย่างผู้ชนะ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ คิดอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ สวัสดียามเช้ากับ successpodcast นะคะ วันนี้ถ้าคุณคิดจะเป็นผู้ชนะ คุณคิดที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ และมันมีสูตรสำเร็จหรือเส้นทางของคนสำเร็จ ว่าเขาทำแบบไหนกันบ้าง เขาคิดแบบไหนกันบ้าง เขาถึงจะประสบความสำเร็จ สูตรสำเร็จข้อที่หนึ่ง อยู่ที่คุณคิดว่าคุณทำได้ก่อนค่ะ ลองสังเกตง่ายๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันเป็นคนสำเร็จได้ คุณจะรู้สึกมีพลังขึ้นมาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณเริ่มคิดว่าคุณทำได้ แล้วมันมีเสียงแย้งในใจ เสียงแย้งในความคิดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่สำเร็จหรอก ฉันอยู่เฉยๆดีกว่า เมื่อไหร่ที่มันมีความขัดแย้งแบบนี้เกิดขึ้น คุณจะไม่มีวันสำ- สำเร็จเลยค่ะ แล้วความขัดแย้งนี่แหละ จะเป็นตัวชักนำให้คุณอยู่เฉยๆ เพราะความขัดแย้งที่คิดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่สำเร็จ มันอยู่ในโซนสบายค่ะ มันรู้สึกเหมือนฉันยังสบายดีอยู่ ฉันไม่จำเป็นต้องต่อสู้ ฉันไม่จำเป็นต้องดิ้นรน ต้องถามตัวเองให้ชัดว่า วันนี้คุณต้องการความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ถ้าคุณต้องการความสำเร็จมาก ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เริ่มที่คิดว่าคุณทำได้ค่ะ แล้วคุณก็จะทำได้ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณทำได้ มั่นใจในตนเอง ศรัทธาก็จะเกิดค่ะ และผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หัวใจของการสร้างความสำเร็จที่ดี สำคัญที่สุดคือเชื่อและศรัทธาในตนเอง ว่าคุณสามารถทำมันได้ค่ะ คุณลองสังเกตง่ายๆนะคะ คนที่เขาไม่สำเร็จเนี่ย เป็นเพราะหลักเลยนะคะ เขาไม่เชื่อมั่นในตนเอง หลายคนไม่กล้าที่จะลองพยายามด้วยซ้ำไป ไม่กล้าแม้แต่ที่จะตัดสินใจรับโอกาสด้วยซ้ำไปค่ะ เมื่อไหร่คุณพูดว่าฉันจะพยายามแต่ไม่รู้จะทำได้ไหม กับคุณพูดว่าฉันตั้งใจที่จะทำมันเต็มที่และฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ให้คุณลองสังเกตคำสองคำนี้นะคะ เป็นคำพูดเหมือนกันค่ะ ฉันจะพยายามแต่ไม่แน่ใจว่าฉันจะทำได้ไหม น้ำหนักของความพยายามและน้ำหนักของความสำเร็จ แทบจะเรียกว่าไม่มีโอกาสสำเร็จเลย แต่ถ้าคิดว่าเอาละฉันลอง แล้วฉันเชื่อมั่นว่าฉันจะทำเต็มที่และจะสำเร็จให้ได้ คุณทำได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณสำเร็จได้ คุณเป็นผู้สำเร็จค่ะ อนาคตของคุณ เป้าหมายของคุณ ขึ้นอยู่กับความคิดและความเชื่อที่คุณใส่มาในตัวคุณค่ะ เมื่อไหร่ที่พลังของความคิดและพลังของความเชื่อ ทำให้คุณมั่นใจตัวเองว่าคุณสำเร็จได้ คุณจะทำทุกอย่างสำเร็จได้ค่ะ และสูตรสำเร็จข้อที่สอง อย่าลืมว่าถ้าคุณกำลังเริ่มต้นที่จะเป็นคนคิดใหญ่ ไม่คิดเล็ก คิดถึงความสำเร็จ เมื่อเป็นคนเริ่มต้นนะคะ ทุกครั้งของการคิดใหญ่ ทุกครั้งของการบอกตัวเองว่าฉันทำได้ แต่ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะมีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาในใจคุณ มาก่อกวนคุณ คือความกลัวนั่นเองค่ะ ความกลัวทำให้คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบเดิมก็เป็นได้ ความกลัวทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นได้ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าฉันทำได้ แต่พอจะเริ่มต้นลงมือทำ คุณกลัวล่ะ มันมีวิธีไหนไหม ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตนเอง และทำลายความหวาดกลัวได้ ในความเป็นจริงหลายคนคิดแบบนี้ค่ะ ฉันต้องเลิกกลัว ฉันเลิกกลัว ฉันไม่กลัวหรอก ไม่จริงค่ะต่อให้คุณพูดแบบนี้ คุณคิดแบบนี้ มันก็ยังมีความกลัวลึกๆอยู่ในใจคุณค่ะ แต่คนสำเร็จต่างจากคนล้มเหลวตรงนี้ ตรงที่ว่าคนสำเร็จสามารถเริ่มต้นทำได้ ทั้งๆที่กลัวค่ะ เขาสามารถลงทุน ลงแรง เริ่มต้นทำได้ ทั้งๆที่กลัวนั่นแหละ นั่นคือวิธีคิดแรกนะคะ ถ้าคุณต้องการเป็นคนสำเร็จ คุณต้องทำมันได้ ทั้งๆที่กลัวค่ะ สิ่งแรกเลยที่คุณควรทำคือ คุณต้องรู้ว่าความมั่นใจจะเกิดขึ้นในตัวคุณ และความเชื่อจะเพิ่มพลังอำนาจมากขึ้น เมื่อคุณสามารถที่จะก้าวผ่านความกลัวไปทีละก้าวค่ะ นั่นคือคุณตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่คุณกลัว แล้วคุณก้าวผ่านได้ คือสามารถทำมันได้ค่ะ แล้วคุณจะเกิดความรู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้น เมื่อคุณทำได้ความมั่นใจทั้งหมดจะได้มาด้วยการแสวงหาและสร้างขึ้นค่ะ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้การทำลายกำแพงความกลัวที่คุณสร้างขึ้น ด้วยการก้าวออกไปทำและสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นจากการที่คุณทำได้ เมื่อคุณคิดมันต้องมีการตัดสินใจค่ะ แล้วมีการลงมือทำ เมื่อคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยความมั่นใจในตนเองจะเพิ่มขึ้นค่ะ ไม่ว่าการทำครั้งนั้นมันจะได้ผลแบบเต็มร้อยอย่างที่ตั้งใจไหม หรือได้ผลแค่ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ได้สมกับความตั้งใจ แต่สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆคือ ถ้าคุณคิดเป็นนะคะ ถ้าคุณคิดใหญ่นะคะ เย้ ฉันทำมันได้ คุณแค่ตอบตัวเองแค่นี้ค่ะ เพราะไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก คุณอย่าคิดแบบนั้น แค่ทำได้ แค่ได้ทำครั้งแรกเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอด ความมั่นใจคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะ พิสูจน์ด้วยการลงมือทำ ก้าวผ่านความกลัวนะคะ พาตัวเองก้าวผ่านความกลัวง่ายๆค่ะ ด้วยวิธีที่ให้คุณเนี่ยคิดแบบนี้ สมมุติว่าวันนี้คุณได้รับเกียรติ ได้รับเชิญ ให้พูดหน้าห้อง ให้แสดงวิสัยทัศน์ในห้องประชุม แล้วคุณกังวลมาก คุณกลัวมาก คุณตื่นเต้นมากๆ อย่าบอกตัวเองว่าฉันไม่กลัวนะคะ อย่าบอกตัวเองว่าฉันไม่กลัว ฉันต้องไม่กลัว ฉันต้องไม่ใจสั่น ฉันต้องไม่กลัว อย่าบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกคุณไม่รู้คำว่าไม่ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนไม่จริงไม่รู้ แต่ถ้าคุณเรียกร้องความกลัว เช่นคิดถึงบ่อยๆ พูดถึงบ่อยๆ ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว จิตใต้สำนึกคิดว่าคุณชอบ ก็จะทำให้คุณสั่นและกลัวมากขึ้นค่ะ แต่คุณแค่คิดว่า เดี๋ยวฉันออกไปพูด เรื่องราวที่คนอยากจะฟังสิ่งที่ฉันกำลังจะพูด ฉันจะพูดจบแล้ว จะมีเสียงปรบมือให้ฉัน แล้วฉันก็จะเดินลงทางด้านนี้ พร้อมกับเสียงปรบมือ ถ้าคุณคิดแบบนั้น ความมั่นใจคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วคุณจะสามารถออกไปพูดได้ แน่นอนว่าขณะที่คุณกำลังพูด มันก็จะมีอารมณ์บางส่วนที่ไม่มั่นใจ ที่รู้สึกกลัวนั่นแหละ แต่เมื่อคุณพูดจบ คุณจะรู้ว่า เอ๊ะ ฉันก็ทำได้นะ ฉันก็ผ่านมันไปได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้คุณเก็บพลังของความคิดบวก พลังของความมั่นใจเล็กๆนี้ จากการทำครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เป็นธนาคารในจิตใจคุณค่ะ ฝากเก็บไว้ตลอดและสะสมไว้ตลอด ให้มีพลังบวก ให้มีความคิดของการทำสำเร็จ ซ้ำๆย้ำๆ อยู่ในจิตใจคุณตลอดเวลา ให้ค่อยๆเติมเต็มความคิดว่าฉันทำได้ ฉันสำเร็จ ฉันก้าวผ่านความกลัวได้ตลอดเวลาค่ะ สะสมไว้เรื่อยๆนะคะ การที่คุณจะคิดใหญ่ การที่คุณจะคิดบวก การที่คุณจะเป็นคนสำเร็จ มันไม่ได้หมายความว่า เมื่อคุณตัดสินใจครั้งแรก ทำครั้งแรกแล้ว คุณจะไม่เจอเรื่องลบๆ คุณจะไม่เผลอคิดลบ ช่วงขณะที่คุณกำลังว่างๆ คุณเผลอคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ห้า ปีที่แล้ว ว่าฉันทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จ ฉันทำเรื่องนั้นไม่ได้ มันจะเผลอวนกลับมาค่ะ ให้คุณรู้ตัวเอง เมื่อคุณตระหนักรู้ว่าคุณเริ่มคิด ก็ให้บอกแค่ว่า ฉันขอผ่านนะ ฉันขอขอบคุณที่ฉันคิดขึ้นมาอีกนะ แต่จากนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจในตนเอง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จได้ สูตรสำเร็จข้อที่สามนะคะ คุณจำเป็นต้องเป็นคนคิดใหญ่ แต่มันมีวิธีการไหนบ้างล่ะ ที่จะสร้างความคิดใหญ่ให้กับตัวคุณค่ะ อย่างน้อย ถ้าคุณคิดเรื่องที่หนึ่งแล้วเนี่ย คุณต้องสร้างตัวเองให้สำเร็จในเรื่องที่หนึ่ง คือคิดใหญ่กว่าเรื่องที่คุณสร้างค่ะ ด้วยวิธีไหน หลายคนค่ะ พอคิดถึงเรื่องว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กลัวที่จะล้มเหลว ก็ไม่กล้าที่จะบอกใคร ไม่กล้าที่จะพูดให้ใครฟัง คิดไว้คนเดียวเงียบๆ ไม่มีใครรู้ ถ้าล้มเหลวก็ไม่มีใครรู้ ถ้าสำเร็จก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเวลาเมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนั้นค่ะ คุณจะคิดถึงเรื่องความล้มเหลวกับความสำเร็จควบคู่กัน แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าฉันจะเริ่มต้นทำ ให้คุณคิดใหญ่ไว้เลย บอกคนอื่นทั่วไปเลยค่ะว่าฉันตัดสินใจทำเรื่องนี้ และปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง ปรับทิศทางของตัวเองให้ไปในทางนั้นค่ะ นั่นคือวิธีการคิดใหญ่นะคะ อย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องมั่นใจตัวเองว่าฉันจะเริ่มต้นทำแล้วฉันจะลงมือทำจริงจัง สร้างภาพใหญ่ให้กับตัวเองไปเลยค่ะ คุณคิดง่ายๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณไม่บอกใครก่อน ไม่เปิดตัว บางครั้งค่ะ เวลาคุณฟังคนอื่นพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้น คนอื่นอาจจะพูดเรื่องลบๆ คนอื่นอาจจะพูดเรื่องเป็นไปไม่ได้ คุณก็จะกลับมาคิดค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเปิดตัวไปเลยว่าฉันคิดเรื่องนี้ ฉันกำลังศึกษาเรื่องนี้ แล้วฉันทำเรื่องนี้สำเร็จได้ ฉันมั่นใจ คนก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณด้วยการพูดว่า ใช่ พี่เชื่อว่าน้องทำได้ พี่เชื่อว่าถ้าน้องคิดดีแล้วเนี่ย น้องจะทำสำเร็จได้ เห็นไหมคะว่ามันอยู่ที่คุณเปิดตัวเองว่าคุณคิดใหญ่ คุณสร้างภาพใหญ่ให้กับตัวเองขนาดไหนค่ะ คุณจำเป็นต้องสร้างภาพใหญ่เสมอค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนั้น ภาพในหัวคุณก็จะเป็นภาพความสำเร็จ เมื่อคุณพูดออกไปว่าคุณทำได้ เสียงในหัวคุณก็จะเป็นการทำได้ค่ะ เมื่อคุณเล่าว่าคุณเริ่มต้นตรงนี้ อ่านตรงนี้ ศึกษาตรงนี้ และพัฒนาทักษะเรื่องนี้ แสดงว่าภาพใหญ่ที่คุณกำลังวาดให้คนอื่นเห็น คุณก็เห็นภาพใหญ่ตามไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกสร้างตัวเองให้เป็นคนคิดใหญ่และสร้างภาพใหญ่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าคนที่ไม่ได้สร้างภาพใหญ่กับคนที่สร้างภาพใหญ่ทำงานสิ่งหนึ่ง แล้วผลมันเป็นไม่สำเร็จตามที่คาดไว้ คนที่ไม่ได้สร้างภาพใหญ่หรือจิตใจไม่แข็งแรง ก็อาจจะพูดว่า ฉันพยายามแล้ว แต่มันทำไม่ได้ มันขายไม่ได้ แต่สำหรับคนที่คิดใหญ่และมั่นใจในตนเอง จะพูดแค่ว่า เท่าที่ผ่านมา ฉันขายยังไม่ได้นะ แต่เชื่อว่าด้วยวิธีการปรับเปลี่ยนด้วยการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย ฉันทำมันได้แน่ๆ เห็นไหมคะ ภาพที่เขาสร้างให้คนอื่นมองเขาเนี่ย เป็นคนสำเร็จขึ้นมาทันทีค่ะ เป็นคนมั่นใจขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วความเชื่อมั่นตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมเต็มในตัวเราเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ คือการสวมการเป็นค่ะ คุณเป็นคนสำเร็จตั้งแต่วันที่คุณตัดสินใจทำ คิดถึงความสำเร็จนั้นให้ชัดเจน แล้วคิดแบบนั้น วิธีการคิดใหญ่แบบนั้น ให้รู้ว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จนั้นตลอดเวลา อยู่ในหัวคุณเลยค่ะ ภาพความสำเร็จในวันที่คุณสำเร็จ นั่นคือวิธีการคิดใหญ่และสร้างภาพใหญ่ให้กับตนเองนะคะ สูตรลับข้อที่สี่ค่ะ คุณเป็นไปตามที่คุณคิดว่าคุณเป็น นั่นคือสิ่งที่คุณคิด กำหนดสิ่งที่คุณกระทำค่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำกำหนดสิ่งที่คนอื่นจะมองคุณและมีปฏิกิริยากับคุณ วันนี้คุณเป็นแบบไหน คุณคิดมาก่อนแล้วคุณก็จะเป็น คุณเป็นแบบไหน คนอื่นก็จะมองคุณแบบนั้น ลองคิดง่ายๆว่าวันนี้คุณอยากจะซื้อผลไม้สักชิ้นหนึ่ง สักลูกหนึ่ง เช่นคุณตั้งใจจะซื้อเมลอนค่ะ แล้วเมลอนเนี่ยนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น สามร้านค้า แม่ค้าสามคนนำเข้าเมลอนจากญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่น จากแปลงเดียวกันเลย จากฟาร์มเดียวกันเลยค่ะ ร้านค้าแรก เมลอนที่นำเข้ามาก็วางอยู่ที่หน้าร้านเฉยๆในตะกร้า แล้วขึ้นป้ายราคาว่า สองร้อยห้าสิบ บาท สมมุตินะคะ ร้านค้าที่สองค่ะ ตกแต่งเมลอนผลนั้นนิดหน่อย ด้วยการใช้ริบบิ้นสวยๆ มาผูก ติดแท็กนิดนึงค่ะว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วติดป้ายราคา ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วเมลอนร้านที่สามนะคะ วางขายในร้านที่ตกแต่งหรูมาก ใส่กล่องอย่างดีค่ะ แล้วก็ผูกโบผูกริบบิ้นติดแท็ก พร้อมกับติดป้ายว่า เมลอน ออร์แกนิก ปลอดสารเคมี ปลอดสารพิษ นำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่น หอม หวาน อร่อย กรอบ ราคา หนึ่งพัน บาท ถามว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ค่ะ เวลาซื้อเมลอน หลายคนและส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อเจ้าที่สามนะคะ ด้วยคำพูดไม่กี่คำ ด้วยกล่องหรูๆที่จัดปรุงแต่งมา ด้วยโบ ด้วยริบบิ้น ด้วยแท็กที่ติด ทำให้เขาประเมินค่าเมลอนผลนี้เป็นเมลอนที่มีคุณภาพ ที่มีคุณค่า เหมาะกับการซื้อจ่ายเงินแพง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิดกำหนดสิ่งที่คุณทำค่ะ ถ้าคุณสามารถปรับภาพลักษณ์ ปรับรูปแบบ ปรับกระบวนการภายนอกของคุณ ตามความคิดของคุณ เช่นคุณคิดใหญ่ คุณคิดเป็นคนสำเร็จ คุณคิดก้าวหน้า แต่คุณไม่ปรับรูปลักษณ์ภายนอก คนที่เขาเห็นคุณครั้งแรก ก็จะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนสำเร็จค่ะ ไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนคิดใหญ่ค่ะ นักจิตวิทยาใช้คำนี้ค่ะ สิ่งที่ปรากฏภายนอกมีผลกระทบต่อจิตใจที่อยู่ภายใน รูปร่างหน้าตา การแต่งกายภายนอกมีผลกระทบต่อวิธีที่คุณคิด ความรู้สึกภายในจิตใจคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคุณคิดแบบไหน ปรับรูปลักษณ์ภายนอกของคุณ ให้ใหญ่กว่าที่คุณคิดหรืออย่างน้อยเท่ากับที่คุณคิดค่ะ และสุดท้าย จัดสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณค่ะ ให้เป็นสภาพแวดล้อมชั้นหนึ่ง บ่งบอกถึงความเป็นคนสำเร็จเสมอค่ะ มันเป็นจิตวิทยานะคะ คนที่ผ่านเข้ามาหรือมองเข้ามาหาตัวคุณค่ะ ถ้าตัวคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าคุณปรับเป็นดูดีหมดแล้ว ความคิดคุณดี คำพูดคุณดี รูปร่างหน้าตาคุณพร้อม พร้อมที่จะเป็นคนสำเร็จ แล้วสิ่งแวดล้อมของคุณ รอบตัวคุณค่ะ รายล้อมด้วยคนคิดบวก รายล้อมด้วยคนที่สำเร็จ รายล้อมด้วยคนที่คิดใหญ่แบบคุณ และกระทำแบบเดียวกับคุณ ต่อให้แค่เป็นบุคคล คนอื่นก็จะมองเข้ามาเห็นว่าคุณเป็นคนสำเร็จ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถจัดสถานที่ที่แวดล้อมตัวคุณ เช่นคุณเปิดร้านค้า คุณทำออนไลน์ แต่ทุกอย่างที่ปรากฏออกไปค่ะ มันเป็นสิ่งแวดล้อมของความสำเร็จทั้งหมด มันจะทำให้ความคิดของคุณที่คิดใหญ่ ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ดึงดูดความสำเร็จง่ายขึ้นไปอีกค่ะ อย่าลืมว่าขนาดความคิดของคุณค่ะ เป้าหมายของคุณ ทัศนคติของคุณ จำเป็นต้องรายล้อมค่ะ รายล้อมด้วยบุคลิกภาพที่คุณสร้างขึ้น และสิ่งแวดล้อมที่คุณสร้างขึ้น เพื่อที่จะคงสภาพความคิด ทัศนคติ และการกระทำที่บ่งบอกถึงความสำเร็จต่อเนื่องตลอดเวลา และสูตรสำเร็จข้อที่หกนะคะ สร้างนิสัยการลงมือทำค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหน ไม่ว่าคุณจะมีอารมณ์แบบไหน มันไม่เท่าว่าคุณทำแบบไหนค่ะ วันนี้คุณคิดใหญ่ คุณมีอารมณ์ไปกับความคิด คุณมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเหมาะ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อนี้คือสร้างการลงมือทำจนเป็นนิสัยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ให้คุณขับเคลื่อนตัวเองสู่ความสำเร็จด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ไม่มีใครประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่คิดถึงเป้าหมาย ว่าคุณวางแผนเป้าหมายอย่างไร เพราะเป้าหมายคือเข็มทิศของการเดินทางของคุณค่ะ ถ้าคุณสามารถทำให้เป้าหมายของคุณเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนตลอดเวลา เป้าหมายในความคิด เป้าหมายที่เห็นชัดเจน เป้าหมายที่เมื่อไหร่ที่คุณนึกถึง คุณก็จะเห็นภาพชัด มันจะทำให้คุณเนี่ยเดินทางสู่เป้าหมายได้ไม่มีวันย่อท้อ เพราะขณะคุณเดินทางค่ะ คุณจะต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าบททดสอบของความสำเร็จ ซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่าความล้มเหลวก็ได้ ความพ่ายแพ้ก็ได้ค่ะ คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณค่ะ
และสูตรสำเร็จคิดอย่างผู้ชนะ
ถ้าคุณใช้ต่อเนื่องและใช้เป็นประจำทุกวัน คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนค่ะ Success Podcast เพราะพี่หมูเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ